มึงจะฆ่ากูใช่ไหมมึงจะฆ่ากูใช่ไหม คุณมึงจะฆ่ากูใช่ไหม มึงอยากเข้ามาไหม
ชาคิดใจเย็น
รู้ว่ามึงจะฆ่ากูใช่ไหม
ใจเย็นชาคิด
พี่ขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย
มึงจะส่งใครมาฆ่ากู
เอาละครับใครจะเป็นคนพูดคนต่อไปดีครับ
ผมเองครับ
ใช่ครับ
ก่อนหน้าที่ผมจะมาอยู่ที่นี่เนี่ย ผมเป็นช่างภาพนิตยสารเล่มหนึ่ง ผมเริ่มมีอาการผิดปกติ หลังจากที่พ่อผมถูกคนบ้าคนหนึ่งฆ่าตาย หลังจากนั้นเนี่ย ผมพยายามตามหาผู้ชายคนนั้นตลอด เพราะผมอยากจะถามเขาว่า ทำไมเขาถึงต้องฆ่าพ่อผม
เอ่อ ไม่ได้นะครับคุณเซน คือที่นี่เราจะไม่พูดเรื่องการฆ่ากันนะครับ เราจะพูดถึงแต่เรื่องดีๆในแต่ละวันเท่านั้นนะครับ
ผมว่า ท่าทางคุณจะรักพ่อคุณมากเลยนะครับเนี่ย
ใช่ แล้วผมก็บอกกับตัวเองตลอดเลยว่า ถ้าผมเจอผู้ชายคนนั้นเมื่อไหร่แล้วก็
คุณคิดจะฆ่าเขาเหรอ นี่คุณวางแผนอะไรไว้กันแน่ คุณปิดกั้นความคิดตัวเองได้ด้วยเหรอเนี่ย
คุณแจ๋วครับเดี๋ยวคุณแจ๋วช่วยไปหยิบ แฟ้มประวัติผู้ป่วยในห้องผมให้หน่อยนะครับ แฟ้มจะ เล่มสีเขียวๆเล็กๆอยู่ในลิ้นชักเหล็กนะครับ หน้าแฟ้มจะเขียนว่า
มึงจะฆ่ากูใช่ไหมมึงจะฆ่ากูใช่ไหม คุณมึงจะฆ่ากูใช่ไหม มึงอยากเข้ามาไหม
ชาคิดใจเย็น
รู้ว่ามึงจะฆ่ากูใช่ไหม
ใจเย็นชาคิด
พี่ขอร้องอย่าทำอะไรฉันเลย
มึงจะส่งใครมาฆ่ากู
ฮะมึงจะฆ่ากูใช่ไหม
ใจเย็นครับ
เข้ามา ออกไป อยู่กู มึงจะมาฆ่ากูใช่ไหมฮะแล้วมึงทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไร ออกไป
ชาคิดใจเย็นๆอย่าวู่วามนะชาคิด
อย่าเข้ามานะเพราะเขาบอกกูแทงนี่แหละ
เขากำลังกลัว เขาจำใครไม่ได้เลยนะ เขาคิดว่าทุกคนจะทำร้ายเขาอะ
มึงก็บอกกูฆ่ามันแน่
ทำไมอยู่ดีๆเขาเป็นแบบนี้
ตอนแรกเขาก็ดูสงบ มีสมาธิ แต่อยู่ดีๆ เขาก็ฟุ้งซ่าน หวาดระแวง
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตะวันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้